ให้แม่กอดก่อน
คนที่ออกมาทำแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะติดคุกโดนอุ้มหายใช่ไหมไม่งั้นก็ตายมันก็เลยทำให้มายาคติที่เขารับรู้เวลาเราสู้หรืออะไรทำแบบนี้ไม่มีใครอยากให้ลูกตัวเองต้องเจ็บต้องอันตรายใช่ไหมครับแต่คืออย่างที่บอกว่าเราต้องการทำให้มันดีขึ้นน่ะแต่เราก็ไปสู้กับอำนาจอยู่เนี่ยเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันเขาก็ห้ามเหมือนกันแต่เราก็มึนไงบางทีก็ครับครับครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยจนแกต้องยอมไปเองอ่ะ <laughs> ผมเติบโตมาจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ที่มันหลากหลายด้วยกับชาวบ้านกับอะไรด้วยตั้งแต่เด็กเข้าใจความทุกข์ยากเข้าใจความหลากหลายเข้าใจแบบคุณค่าของความสุขของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แค่เงินน่ะนึกออกไหม สวัสดีครับผมชื่อไผ่จตุภัทร์บุญพระรักษาครับตอนนี้ผมก็ศึกษาปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลครับสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษาครับเคลื่อนไหวทางการเมืองครับตอนนี้เรียกร้องสามข้อเสนอครับหนึ่งไล่รัฐบาลประยุทธ์สองร่างรัฐธรรมนูญใหม่สามปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ครับ
ทำได้คือเรายึดหลักสันติ
แรกๆที่ออกมาเพราะความโกรธความเกลียดแหละครับหลังๆพอเราเคลื่อนไหวนานขึ้นมันก็กลายเป็นต่อสู้ด้วยความรักคือสันติวิธีมันไม่ง่ายจริงๆเราสู้กับอำนาจเผด็จการสู้กับอำนาจของสถาบันมีแต่อำนาจใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเครื่องมือในการต่อสู้ของเราคืออะไรคือมือเปล่าคือไมค์คือหัวใจของเราเรามีแค่นี้สถานการณ์วันนั้นที่มันเกิดขึ้นคือเราก็มีความรักใช่ไหมครับพอมันเจอกับตัวเองอ่ะมันก็รู้สึกแบบก็เสียใจเหมือนกันที่มันเกิดขึ้นการที่เราจะไม่ใช้กำลังกับคนที่ใช้กำลังกับเราโดยยืนหยัดเรื่องอุดมการณ์ต้องเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องความเท่าเทียมความเป็นมนุษย์เรากำลังเจอกับการทำร้ายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เขามาทำร้ายเราแล้วเราไม่ตอบโต้เขาเนี่ยมันเพิ่มความสมบูรณ์ในความเป็นมนุษย์ของตัวเองมันเป็นการยกระดับหัวจิตหัวใจมันไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอหรือความแบบกระจอก ตั้งแต่ผมทำมาสิบปีนะครับก่อนรัฐบาลประยุทธ์เข้ามาเห็นความเปลี่ยนแปลงครับความตื่นตัวทางการเมืองของคนในสังคมเขาสนใจเรื่องราวทางการเมืองมากขึ้นมันทำให้คนมองเห็นคนในสังคมมากขึ้นเสียงเล็กๆน้อยๆถูกพูดถึงมากขึ้นและถูกรับฟังมากขึ้นซึ่งแตกต่างตั้งแต่ยุคคอสอชอมาใหม่ๆเนี่ยคือพวกเราจัดกิจกรรมตอนนั้นเนี่ยคนน้อยมากออกมาแหกปากให้ตายก็ไม่มีใครออกมาแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยคนอย่างพวกผมที่ออกมาทำอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นพวกหัวรุนแรงแต่ว่าณวันนี้เรื่องแบบนี้กลายเป็นเรื่องปกติดีใจครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่นะวันนี้มีความก้าวหน้ามากเพราะฉะนั้นถ้ามองอนาคตทางการเมืองไทยอีกต่อไปเนี่ยผมว่าก้าวหน้าขึ้นสมัยก่อนเรามองไม่เห็นจริงๆม็อบมันไม่ใช่แค่ความถูกต้องเสมอไปมันมีการตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งมันทำให้รูปแบบการเคลื่อนไหวปรับเปลี่ยนไปผมคิดว่ามันเป็นพัฒนาการทางการเมืองด้วยแล้วก็เป็นความตื่นตัวทางการเมืองใช่ไหมครับเขามองไปถึงออกแบบสังคมข้างหน้าที่เขาจะอยู่ด้วยว่าเขาอยากเห็นสังคมเป็นแบบไหนเป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ถูกจุด ได้รางวัลสิทธิ์ในขณะที่ติดคุกอยู่มันก็แปลกๆอยู่นะ <laughs> คือผมเลยไม่ได้รับบรรยากาศผมไม่ได้ไปเกาหลีใต้ไปรับรางวัลผมอยู่ในคุกแค่รู้เรื่องแต่ว่าความรู้สึกมันก็รู้สึกดีแหละครับมันเป็นการยืนยันนะครับว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนในไทยมันไม่มีความเป็นสากลใช่ไหมครับมันก็ทำให้พวกเราก็จะถูกมองว่าขวางความเจริญและพวกชอบคัดค้านต่างๆพวกชอบปิดถนนและพวกเรียกร้องสิทธิ์พอมันมีองค์กรต่างประเทศที่ยอมรับก็เป็นการยืนยันหลักการ สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดที่เราเชื่อมันถูกต้องแล้วมันเป็นสากลเกาหลีใต้ประธานาธิบดีให้รางวัลแต่รัฐไทยเนี่ยก็ขังผมไว้มันก็เป็นการรับรางวัลที่ย้อนแย้งดี อย่างตอนนี้เราก็ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของที่เกาหลีใต้เหมือนกันว่าเอ๊ะเขาทำยังไงถึงสู้กับเผด็จการได้บ้านเราเนี่ยก็มี สิบสี่ ตุลานะครับสมัยนั้นซึ่งเป็นการที่เอาชนะเผด็จการได้ในครั้งแรกแล้วก็เปิดพื้นที่เสรีภาพของประชาชนขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ หก ตุลาก็โดนฝ่ายขวาน็อกกลับไปใช่ไหมครับมีการสังหารนักนักศึกษานักเรียนนักศึกษาประชาชนสิ่งเหล่านี้เหตุการณ์นี้เป็นประวัติศาสตร์สำคัญที่เกาหลีใต้ก็ไปใช้มันมันเป็นตลกร้ายตรงที่ว่าเหมือนกับเขาเอาจากเหตุการณ์บ้านเราเนาะไปใช้เนาะพอหลังจากวันที่ สิบแปดเขาเนี่ยประเทศเขาเนี่ยไม่กลับมาเผด็จการอีกนะในขณะที่ประเทศเราเนี่ยกลับมาเผด็จการทั้งที่เป็นต้นแบบสู้กับระบบเผด็จการทหารพอสุดท้ายเนี่ยประชาชนชนะเนี่ยเขามีการสะสางประวัติศาสตร์เอาคนทำรัฐประหารมารับความผิดใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่คืออย่าอย่าลืมนะครับว่าบ้านเราเนี่ยผู้ก่อการรัฐประหารเนี่ยไม่เคยได้รับผิดตามกฎหมายเลยเพราะจะไปถือว่านิรโทษกรรมตามรัฐธรรมนูญไปแล้วคือพอมันไม่มีความยุติธรรมสันติภาพมันไม่เกิดไงที่จริงเนี่ยการรัฐประหารเป็นการผิดกฎหมายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามพอเวลากลไกทางการเมืองเป็นปัญหาเนี่ยคือเขาไม่ยอมรับความขัดแย้งที่จะให้มันปล่อยสู้กันไปในวิถีประชาธิปไตยใช่ไหมครับแต่เป็นการตัดตอนล้มโต๊ะทุกอย่างแล้วก็มาจัดการปัญหาต่างๆซึ่งตัวเองนั่นแหละคือปัญหาอย่าลืมว่าที่ประเทศไทยไม่พัฒนาเพราะว่าไอ้คนที่บอกมาแก้ปัญหานั่นแหละคือตัวปัญหาอย่างหนึ่งและไม่ถูกทำให้เคลียร์สักทีว่าเขาคือคนที่มาแก้ปัญหาหรือคนที่มาสร้างปัญหาเพิ่ม
จากคุยกับเพื่อนที่กวางจูเนี่ยเขาบอกแน่นอนเลยว่า ในยุคนั้นน่ะไอการเปลี่ยนผ่านประชาธิปไตยมันไม่สามารถทำโดยประเทศประเทศเดียวได้ แล้วเขาก็บอกว่า movement ของไทยที่มันใหญ่ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า ครับก็คือเป็นบุตรหมายสำคัญเหมือนกันที่ทำให้คนเกาหลีคิดว่าคนจะต้องออกมาต่อสู้เช่นกันนะครับก็เป็นเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของเกาหลีด้วยในการลุกมาต่อสู้ประชาธิปไตยเนาะถ้ามองในเรื่องของการต่อสู้ของไทยครับมันไม่เคยพูดถึงอำนาจที่มันเป็นอำนาจจริงๆของประเทศไทยเลยก็ต้องให้ให้เครดิตของนักต่อสู้รุ่นนี้นะครับที่ลุกขึ้นมาพูดถึงปัญหาที่เป็นรากเหง้าจริงๆของประเทศไทยก็คือสุดท้ายถ้าปัญหาพวกนี้ไม่ได้แก้เราก็จะกลับไปที่จุดเดิมครับนี่คือบทเรียนจากเกาหลีใต้
กระบวนการรับฟังความคิดเห็นคือเขาให้ความสำคัญกับคนธรรมดาเอาง่ายๆก็น้อยใจเดี๋ยวครับคือบ้านเขามาดูตัวอย่างบ้านเราอะแล้วแบบหันไปดูบ้านเขาตอนนี้เขาไปไกลมากขณะที่บ้านเรากลับมาเหมือนเดิมอะมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยประเทศเรามันไม่ได้ไปไหนเลยเหรอวะแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเราต้องทำให้มันได้วะประเทศอื่นเขายังทำได้เลยทำไมบ้านเราจะทำไม่ได้วะทำไมพวกเราจะทำไม่ได้อะไรเงี้ย
หนึ่งในองค์กรสำคัญนะครับที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนประชาธิปไตยของเกาหลีนะครับก็คือองค์กร May eighteen Memorial Foundation จุดประสงค์หลักๆสามข้อด้วยกันขององค์กรนี้ในการก่อตั้งก็คือการทำให้การต่อสู้ของกวางจูนะครับเป็นที่จดจำในระดับโลก ข้อสองนะครับเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของเหยื่อนะครับแล้วก็ข้อสามคือสนับสนุนประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนนะครับและก็สันติภาพทั่วโลกครับเกาหลีไม่สามารถสร้างประชาธิปไตยด้วยตัวของเกาหลีเองได้ ในยุคปีที่เขาเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยมีนักกิจกรรมเกาหลีถูกจับเหมือนกัน แล้วก็มีนักกิจกรรมเกาหลีที่ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนต่างประเทศเยอะมากนะครับในการช่วยเหลือในการผลักดันประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเขาจะซาบซึ้งตลอดว่าไอ้การได้มาประชาธิปไตยของเกาหลีเนี่ยมันไม่ได้โดดเดี่ยว เมื่อเกาหลีสามารถก้าวข้ามผ่านในประชาธิปไตยได้แล้วเนี่ยเกาหลีก็รู้สึกว่าควรจะตอบแทนอะไรให้กับประชาธิปไตยภาพรวมด้วย แล้วก็ในปัจจุบันนะครับกวางจูก็ได้ยกระดับการต่อสู้ไปเป็นแคมเปญระดับโลกแล้วนะครับก็เขากำลังรณรงค์ให้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม เป็นวันสากลนะครับต่อต้านระบอบเผด็จการและอำนาจนิยมทั่วโลกนะครับทุกคนสามารถไปลงชื่อสนับสนุนได้นะครับบนเว็บไซต์ของ เม เอ็กซ์ ที นะครับรายชื่อทั้งหมดเนี่ยในปีหน้านะครับจะรวบรวมนะและส่งไปที่สหประชาชาตินะครับ
ที่เราท่องมาแต่เด็กทหารคือแม่งรั้วของชาติอะมึงไม่อยู่รั้วมึงเข้ามาอยู่ในบ้านอะมึงไม่ได้เข้าเข้ามาอยู่ในบ้านมึงมาสั่งการด้วยไงคือคุณก็มาอยู่เป็นรั้วของชาติไปสิใครมีอำนาจสูงสุดในสังคมไทยที่จะสั่งให้รัฐบาลฆ่าใครก็ได้หรือไม่ฆ่าใครก็ได้ใครเป็นคนสั่งมันก็ท้อบ้างนะครับเราก็เป็นคนเหมือนกันไงตั้งคำถามแต่สุดท้ายแล้วกี่ปีผ่านมาเราก็ยังเป็นจำเลยอยู่เว้ยก็เป็นทนายไปแล้วหลายปีขนาดเนี้ยมันเพราะว่าอุดมการณ์คนมาจับมือผมแล้ว ป้าสู้มาตั้งแต่หกตุลาแล้วเนี่ยสู้มาตั้งแต่สิบสี่ตุลาแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยอยู่ดีๆเราแบบเพิ่งมาสู้ไม่กี่ปีเองเราจะท้อแท้แล้วเหรอวะอันนี้ก็กลับไปตั้งคำถามตัวเองเหมือนกันสุดท้ายมันก็ ไม่เคยยอมแพ้มันเลยทำให้เราแบบโอเคไม่สนใจละแต่ว่าการงานหรือชีวิตจะเป็นยังไงต่อไปแบบมาเอามาอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเคยทุ่มชีวิตเหล่านี้มานับไม่ครั้งไม่ถ้วนแล้วอีกสักครั้งหนึ่งมันจะเป็นอะไรก็เททุกอย่างแล้วตอนนี้ หมดหน้าตักแล้ว ผมก็หมดหน้าตักตลอดเลยครับ <laughs> หน้าตักผมน้อย